ฆ่าตัวตายยังไงใน Garry's Mod ให้มันเท่ๆอะ เอาล่ะ เริ่มมาคุณต้อง noclip ให้เป็นก่อนนะฮะ แล้วก็ไปโหลดนี่มานะฮะ Dear Sister Dear Sister Dear Sister มันจะอ่านอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ไปที่ Unsuicide นะฮะ แล้วก็ทำงาน no clip กด V แล้วก็
What you say?
คุณลองทำแบบนี้ไปบ่อยนะครับ แล้วคุณจะได้ฉากเท่ๆ
What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
That it's all for the best, 'cause it is. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
What did she say?
เป็นแบบอาวุธที่เจ๋งมาก คุณลองในนี่นะ <coughs> ทำให้มันสโลว์ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นซูไซด์ แล้วก็ทำการ
What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
That it's all for
โอ้โห
the best, 'cause it is. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
What did she say?
เอื้อ ลองอันนี้บ่อยๆแล้วคุณจะหนุกเองครับ
What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
That it's all for the best, 'cause it is. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
What did she say?
เล่นไปเยอะๆเดี๋ยวคุณเพลินเอง เอาล่ะ เอาใหม่ก็ได้นะ ทำไมตายแต่ท่านี้วะ ตอนแรกของคุณตายท่าอื่นนะ ตายแล้วบินไปข้างหน้า
What you say?
That it's all for the
เปลี่ยนตัวมั่งดีกว่า เปลี่ยนเป็น ซีโร่ โอเค อยากให้หนุกกว่านี้เหรอ ไปที่สูงกว่านี้สิ อยากให้มันแบบเจ๋งกว่านี้ ขึ้นที่สูงเลย ท่านี้แหละท่านี้แหละ เย้ ไอ้เหี้ยพอดีเลย เอาละเอาใหม่ก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวโอเค อ่ะสูงสูงนะสูงสูง เล็งที่สูงเข้าไว้ <laughs> ว่าที่เจ เพลงเหี้ยอะไรไม่รู้ ดูดิเหี้ยตรงนี้สโลอ่ะ สโล เปลี่ยนเป็นเลมุมั่งดีกว่าเฮ้ยไม่เอา ไอรอนแมนดูไอรอนแมนตายท่ายาก มาดูไอรอนแมนตายท่ายากกันดีกว่า เป็นแบบอาวุธที่เจ๋งมาก โอ้โหปล่อยตัว ปล่อยตัว โอ้โหตีนอุ้ยตีลังกาโอ้โห จะครบ360องศาหรือไม่ ไม่ครบว่ะ ไอ้เหี้ย เปลี่ยนตัวเป็นตัวเป็นตัวนี่ไหมพี่ ว่าสงสัยว่าถ้าเป็นโพนี่เป็นไงวะ ลองดูดีกว่า โอเค ดูโพนี่ดิ ยิ้มหงายเงิบ หงายเงิบ หน้ายิ้มได้
What you say? What you say? What you say? What did she say?
โอ้โลกทั้งโลกเป็นสี โลกทั้งโลกเป็นสีเทา สปายสปายโอ้โหสีเขียวเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ถ้าเป็นไอสตีฟเป็นไงวะ ลองเลยดีกว่าวะ Minecraft สไตล์ เห็นแต่ร้องอุเห็นแต่ร้องกึกกึกมานาน รู้ว่าอยากตายแบบสวยๆนะสตีฟ
That you only meant well, 'cause you did what you say.
What you say? What you say?
That it's all for the best, 'cause it
โอ้โหตกกงตูด แม่งโกงตูดให้เลยครับ ตีลังกา360องศาแล้วครับ ลงพื้นได้360อยู่หรือไม่ พอเฮ้ยไร้สาระแล้ว ยังมีไอซิคาอีกนะฮะ โอเค ก็จบคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ก่อนไป นี่ดูไอซิก อุ้ยเดินสะดุดล้ม อุ้ยแกเชือกรองเท้ากัน เฮ้ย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  โอ้ หน้ากระแทก โอ้ยอีหือ นู้นมองท้องฟ้ากัน
What you say? What you say?
โอ้ดูท่าตายโอ้ ตก ทำไมหลอดลิกแม่งไม่หมดวะ โอเคจบ